ไปแถวไหนเนื้อ นู่น เออ ฉันต้องไปรับออเดอร์อีกออเดอร์หนึ่งอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
นุ่น นุ่นเดี๋ยวก่อนนุ่น นุ่น อะไรของเขาวะ เฮ้ยในที่สุดเราก็เรียนจบสักทีนะนุ่น
นี่วิกกี้ ขอบคุณแกมากเลยนะเว้ยที่ยอมมาเป็นเพื่อนฉันอะตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้แกนะ ฉันคงโตคนเดียวในมอนี้แน่เลยอะ
แหมแกก็พูดไปถ้าฉันไม่คบแกอะฉันจะไปคบเพื่อนที่ไหนล่ะก็คนมันนิสัยไม่ดีเหมือนกันอะมันก็ต้องคบด้วยกันปะวะ
แหมไอ้วิกกี้นี่แกหาว่าฉันนิสัยไม่ดีงั้นเหรอ
ปะเราไปกินข้าวมื้อสุดท้ายในชีวิตมหาลัยของเรากันดีกว่า
ไปดิ เฮ้ยวิกกี้ ทำอะไรของแกเนี่ย ในมอนะเว้ยแต่ตำรวจก็จับหรอกจะเรียนจบดีๆไม่ชอบ
หยิบมาหนึ่งใบ เร็วสิ
ฉันได้4อ่ะ
ฉันได้2อะดิ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงแกเอง
จริงเหรอ เย้ แกเนี่ยมันไม่มีวันชนะฉันหรอก
มันก็ต้องมีสักวันหรอวะที่ฉันจะชนะแกอะ
ปะ
คนนี้เหรอครับเพื่อนของบอส ที่บอกว่าไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีแล้วอะ
ใช่คนนี้แหละ เพื่อนฉันเอง เปลี่ยนไปมากเลยเนาะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้บอสก็มีชีวิตที่ดี มีบริษัทเป็นของตัวเองด้วย บอสอยากจะมาหาเพื่อนที่
นี่ นายเชื่อฉันไหมว่าเพื่อนเนี่ยมีอยู่2ประเภท ประเภทแรกเพื่อนที่คบกันเพื่อหวังผลประโยชน์ ประเภทที่2เพื่อนที่คบกันแล้วไม่หวังผลอะไรขอแค่ความจริงใจให้กันก็พอ ถ้านายไม่เชื่อนายคอยดูนะ นุ่น
ขอตัวก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน แกจะหนีหน้าฉันทำไมเนี่ยเราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ไหนบอกว่าไปเรียนต่อไง
ฉันว่า คุณจำผิดคนแล้วแหละ
วิกกี้เพื่อนรัก แหมไม่เจอกันนานเลยนะ
ใช่ ฉันได้ข่าวว่าแกทำธุรกิจใหญ่โตเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนี่ แหมได้ดิบได้ดีเนี่ยไม่บอกเพื่อนเลยนะอย่างน้อยเนี่ยเราก็เคยเรียนด้วยกันตอนอยู่มหาลัย
ใช่ใช่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยสนิทกันมากก็เถอะ
พวกแกมีธุระอะไรกับฉัน
คือว่าพวกเราสองคนเนี่ยเป็นพนักงานขายเครื่องกรองน้ำเลยอยากถามแกว่าบริษัทแกเนี่ยมีเครื่องกรองน้ำหรือยังถ้ายังเนี่ยติดต่อฉันสองคนได้เลยฉันรับรองว่าพนักงานในบริษัทแกเนี่ยสุขภาพดีแน่นอน
เดี๋ยวก่อนสินุ่น
นุ่น
อ้าว ไหนว่าไปเรียนต่อโทอ่ะ ทำไมมาเป็นไรเดอร์เนี่ย
นั่นสินี่วิกกี้แกยังคบกับคนแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย มันน่าอายนะอย่าไปคบเลยฉันว่ามาคบกับผู้ฉันสองคนดีกว่าบางทีอ่ะฉันอาจจะทำให้แกมีหน้ามีตาในสังคมมากขึ้นก็ได้นะ
นี่วิกกี้ เสร็จธุระหรือยัง
ท่านประธานคะ ท่านประธานลงมาจากรถทำไมคะเนี่ย
ก็ฉันเห็นเธอบอกว่าเธอมาหาเพื่อนเก่า ฉันรอนานไปหน่อยอ่ะ ก็เลยแวะมาดู
ขอโทษค่ะพอดีว่าฉันเจอเพื่อนเก่าแล้วก็เลยคุยเพลินไปหน่อยอะค่ะ
นี่สรุปเธอไม่ใช่ท่านประธานเหรอเนี่ย
นั่นน่ะดิแล้วเธอเป็นใครเนี่ย
เออ
ก็แค่พนักงานธรรมดา คนขับรถฉันป่วยกระทันหัน ฉันก็เลยให้มาขับรถให้ก่อน
อะไรนะ สรุปเธอเป็นแค่พนักงานธรรมดากระจอกกระจอกกันเหรอ
โอ๊ย ยืนคุยตั้งนานเสียเวลาจริงๆเลยรู้งี้หน้าไม้เสียเวลาเลย
ก็นั่นน่ะสิแกไปเอาข่าวมาจากไหนเตยว่ามันเป็นประธานบริษัทอะ ไปกลับ
ฉันได้ข่าววงในมาแบบนี้จริงๆนี่
ท่านประธานคะพอดีว่าฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนนะคะ ฉันขอลางานครึ่งวันได้ไหมคะ พอดีว่าฉันอยากจะไปทานข้าวกับเพื่อนฉันสักมื้อหนึ่งอะค่ะ
อ่ะก็ได้ ฉันให้เธอลาแต่ตอนเย็นต้องมารับฉันด้วยนะ ฉันทำธุระอยู่แถวนี้แหละ
นุ่น ไปกินข้าวกัน
เออคือ ฉันต้องไปขับไรเดอร์ต่ออะ ไม่ว่างไปด้วยหรอก
โอ๊ยแต่ฉันเป็นเพื่อนแกนะ ฉันไม่ได้เจอแกตั้งหลายปีแล้วอะ ถ้าแกไม่เห็นถึงความเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไร ฉันไปกินข้าวคนเดียวก็ได้ไหนๆก็ลางานแล้วอะ
โอ๊ยไปก็ได้ ฉันไปกินข้าวกับเธอก็ได้
นี่แกรู้ไหมเมื่อกี้ตอนที่ฉันเจอหน้าแกนะ <laughs> ฉันอดขำไม่ได้เลยอะ ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะแมนๆขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้
แหมแกก็เหมือนกันแหละไม่ต่างอะไรจากฉันเลยเป็นแค่พนักงานธรรมดาเหมือนกันเอ้ยไม่สิวันเนี้ยแกเป็นคนขับรถ <laughs> ไม่ได้ต่างอะไรจากฉันเลยอะ เออ แต่ แกรู้อะไรไหม ตอนแรกอะฉันไม่กล้าเข้าไปทักแกเลยอะ เพราะฉันนึกว่าแกจะเป็นเจ้าของบริษัทเหมือนข่าวลือที่เขาว่ากันอะ
แกก็เลยโกหกฉันว่าไปเรียนต่อ
ใช่ ฉันขอโทษนะวิกกี้ที่โกหกแกอะคือว่าฉันไม่อยากให้แกรู้สึกว่าแกมีเพื่อนต่ำต้อยแบบฉันอะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วนะเพราะว่าเพื่อนฉันเนี่ยไม่ใช่ท่านประธาน
จริงๆฉันก็อยากเป็นนะท่านประธานอะจะได้มีบ้านดีๆอยู่มีรถหรูดีๆขับครอบครัวจะได้อยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ต้องมาลำบากแบบเนี้ย
สักวันวิกกี้มันจะต้องเป็นวันของเราแน่นอน ไปจ่ายค่าอาหารกันเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยวิกกี้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวตำรวจก็มาจับหรอก
เอาหน้าเหมือนเดิมไงใครแพ้จ่ายครั้งเนี้ยฉันชนะแกแน่นอน อ่ะ หยิบมาใบหนึ่ง
เร็วๆ โ
ย2 แต้มเองอะ ฉันว่าฉันแพ้แกแล้วแหละ
โอ๊ย หนึ่งแต้มเองอะอะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องเสียเงินให้แกอีกแล้วสินะ
นี่วิกกี้ แกนี่ไม่เคยชนะฉันสักทีเลยนะเนี่ย
เนี่ยค่าอาหาร ส่วนเนี่ยฉันให้
ให้ฉันทำไม
ก็ฉันแพ้แกนี่ ฉันน่ะอยากช่วยตอนที่แกลำบากนะ ไว้คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ ถ้าแกรวยแล้วอ่ะ แกค่อยเอามาคืนฉันก็ได้ ฉันน่ะ ไม่อยากให้แกกินบะหมี่ต่อไปแล้วอ่ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
แต่ว่า
เอานะรับไปเถอะนะ
ขอบคุณนะวิกกี้
งั้นฉันไปก่อนนะ ฉันต้องไปรับท่านประธานต่ออ่ะ
เดี๋ยวก่อนวิกกี้ ฉันขอกอดเธอได้ไหมอะ
ก่อนงั้นเหรอ กลางร้านอาหารแบบนี้เนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะ ฉันอายเขา
ไม่ต้องอายหรอกนะ
ผมเข้าใจแล้วครับ ว่ามีเพื่อนอยู่สองประเภทจริงๆ แต่ยังไงเขาก็เอาเงินบอสไปอยู่ดี ทั้งๆที่รู้ว่าบอสเป็นแค่พนักงานธรรมดา
ไม่เป็นไรหรอก
บอสครับ นั่นมันเงิน
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เพื่อนคนนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยสักนิด นี่สิ ที่เขาเรียกว่า เพื่อนแท้